สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับรีวิวแอปเกมเกรียนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปวิดีโอที่ดีที่สุดของ Android นะครับ โอเคครับ แอปนี้ก็เป็นแอป หาโหลดได้จาก Play Store นะครับ นี่แหละครับ แล้วก็เข้าไปดูหน้าตามันกันเลยนะครับ หลังจากเข้ามาดูทุยหลังจากเข้ามาดูหน้าตามันแล้วครับ แล้วก็ลองไปตัดต่อกันดูนะครับ แล้วกดโอเคข้ามไป แล้วก็กดเรียก ทุยเรียกรูปที่เราต้องการจะตัดต่อเป็นวิดีโอหรือวิดีโอที่เราต้องการจะใส่เอฟเฟกต์หรือตัดบางตอนที่มันไม่สมบูรณ์ออกไปนะครับ เราสามารถใช้ให้มันเป็นแบบว่า ขึ้นก่อนเล่นคลิปนะครับ สวัสดี พิมพ์เข้าไปครับ สวัสดีครับ หลังคลิปครับ หลังคลิปไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะครับ แล้วก็ นี่ตอนขั้นตอนนี้ก็ใส่เพลงแต่ว่า เราไม่ใส่ครับ นี่ครับ สวัสดีมันก็จะสวัสดีครับมันก็จะขึ้นก่อนนะครับ ถ้าเราใส่ตรงนั้นตรงที่เราพากมาแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นก่อนเลยนะครับ ถ้าเราจะใส่เอฟเฟกต์นะครับ กดเข้าไปที่สีขาวๆ ตรงสีขาวๆสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็เออเรียกเอฟเฟกต์ตามสบายเลยนะครับ อันนี้ แอปนี้สามารถพากเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวนี้ผมกำลังพากเพิ่มเติมครับ ไม่ได้พากสดในคลิปนะครับ ดูครับดูผมเอ่อทำไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะตัดต่อออกมา ตัดต่อแบบว่าเปลี่ยนรูปภาพออกมาสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ นี่แหละครับ ข้อดีของมันก็คือพากเพิ่มเติมได้ครับ ผมกำลังพากเพิ่มเติมนะเนี่ย อันนี้ก็ดูไปเรื่อยๆครับ ผมกำลังตัดต่อ วิดีโอตอนมันเปลี่ยนเปลี่ยนรูปภาพครับ แล้วก็ใส่เพลงครับ ดูไปเรื่อยๆครับ แอปนี้ดีมากครับ เราแบบว่าสามารถพากเพิ่มเติมได้อะ ดีมากครับ เดี๋ยวนี้ผมก็พากเพิ่มเติมครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับ ตอนมันตอนมันเปลี่ยนเอ่อ เปลี่ยนรูปภาพเออเปลี่ยนรูปภาพ <coughs> มีไอนิดหน่อยครับ channel เก่าผมก็มีนะ แต่ว่า บัญชีผมมันไปกับสายลมครับ เดี๋ยวครับ ผมจะเล่นกดเล่นเพลงครับ ดูครับ สวัสดีครับ ดูตอนมันเปลี่ยนรูปภาพครับ สุดยอดไหม ดูครับ เปลี่ยนรูปภาพครับ นี่ครับ เปลี่ยนแบบสมบูรณ์มากครับ โอเคครับ มาต่อกันครับ เมื่อกี้มีปัญหาขัดข้องนิดหน่อย ไม่ใช่ขัดข้องเพราะเอ่อแอปอัดวิดีโอนี่หรอก แต่ว่ามีคนมาหาครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ว่าแอปวิดีโอนี้มันโคตรดีครับ โคตรของโคตรเลยอ่ะ ผมเคยไป นี่ครับ ถ้าเราใส่เพลงแล้วก็กดคำว่าเพลงเข้าไป เออครับ แล้วก็ใส่เพลง ถ้าเราอยากจะลดเสียงเกม แล้วก็กดตรงที่เป็นเนื้อเพลง แล้วก็ลดเสียงมันลงมา ประมาณสัก สี่สิบเก้า หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับ <coughs> วิดีโอเอ่อ เพลงที่มันเลยออกไปนอกเหนือจากภาพนี้ เราก็ย่อลงมาก็ได้นะครับ ที่เมื่อกี้เนี่ย ผมไม่ได้ค้างไว้เผื่อภาค โอเคครับ นี่ครับ ถ้าเราอยากจะแบบว่า เพิ่มตัวหนังสือลงเข้าไปในรูปภาพนะครับ นี่ครับ แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ อย่างนั้นแหละครับ ดูทันไหม ถ้าไม่ทันก็รีบูตกลับขึ้นไปดูนะครับ นี่ครับ เราสามารถขยายตัวหนังสือก็ได้ นี่ครับ เท่ไหมล่ะ ผมชอบตอน F นี่ครับ นารูโตะมันก็จะขึ้นมา แล้วก็หายไปถ้าหมดจากสีเหลืองๆนั่นครับ นี่ครับ เพลงมันก็จะเล่นไปด้วยตามใต้คลิปนี่แหละครับ โอเคครับ วันนี้รีวิวแอปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมไปโหลดกันเยอะๆนะครับ แอปที่ดีที่สุดของ เอ พี เค